หลวงพ่อรักนะครับนะท่านเมตตาเจิมเศียรที่จะนำไป ครอบครูนะครับ ให้กับฆราวาส สมังเวท สิบหกท่านนะครับ
บัตรคิว ที่สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ใครยังไม่บูชาตามอยู่ในตัว บูชาตามคิ้วก็ได้ หรือจะบูชาหัวพระก็ได้ เพราะว่าแม่พระอยู่ที่หลวงพ่อโตท่านปลุกเสก นะครับบัตรคิวสี่ร้อยหนึ่งถึงสี่ร้อยห้าสิบ ใช้เวลาครอบไม่นานนะครับใช้เวลาครอบไม่นานไม่เกินหนึ่งนาทีต่อหนึ่งรอบรอบหนึ่งสิบหกท่านรอบหนึ่งสิบหกท่านไม่เกินหนึ่งนาที ใครที่มีวัตถุมงคลใส่กระเป๋ามาเพิ่มความขลังได้ <laughs> ตอนที่ครอบเสกครอบกระเป๋าแล้วก็ทำพลังนะครับวันนี้ครูบาอาจารย์มาเยอะนะครับ ใครที่มีพระเครื่องอยู่ในรถก็วิ่งไปเอาห้อยคอได้
จะเริ่มพิธีเป่าครอบเศียร
นิมนต์พระคุณเจ้าครับ
ขอบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยได้ปกแผ่ปกป้องคุ้มครองท่านทั้งหลายให้มีความสุขความเจริญในร่มธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีดวงจิตสติมั่นในการทำคุณงามความดีตลอดกาลเป็นนิ และขอให้เจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ